สำหรับ Youpiker คนเก่านะคะ ที่เปิดแอปมาตั้งแต่สมัยก่อนนู้น แล้วคือแบบยังไม่ได้ไปไหนยังไม่ได้อยู่เลเวลไหนเลยแล้วฉันจะทำยังไงล่ะ เรามาฟังคำตอบกันได้ในคลิปนี้เลยจ้า
OLY MOMMY.
สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เหมาะสำหรับนะคนที่เปิดแอป youpik มาแล้วนะคะ แล้วก็คนที่แบบว่ายังไม่ไปถึงไหนคือพูดง่ายๆยังไม่ได้เป็นตำแหน่งสูงสุดนั่นคือ Ultimate นั่นเองนะคะ แล้วเขาก็คิดว่าอุ๊ย แล้ว youpik เนี่ยกำลังจะปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่เลเวลก็มีมาใหม่ แล้วฉันจะทำยังไงฉันยังค้างเติ่งอยู่เลย ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เพราะคลิปนี้จะมาบอกคุณทั้งหมดนะคะว่า ถ้าหากว่าตอนนี้เนี่ยคุณอยู่ในเลเวลไหน เรามีสิทธิพิเศษมามอบให้กับคุณด้วยนะคะ เพียงแค่คุณทำตามกำหนดระยะเวลาที่ youpik เขาตระเตรียมมาให้แค่นี้เองนะคะ คุณก็ไม่ต้องกังวลใจไปเริ่มกันตั้งแต่เลเวลแรกเลยนะนั่นก็คือแฟนนั่นเองนั่นก็หมายความว่าคุณเปิดแอปมาแล้ว แต่ว่าคุณยังไม่ได้ซื้อสินค้า youpik Choice นะคะ ก็ยังไม่ได้มีตำแหน่งเป็น Youpiker ใด ๆ เลยนะคะง่ายๆเลยนะคะ ถ้าหากว่านะหลังวันที่ 10 นี้นะคะ ภายใน 7 วันนี้คุณช็อปสินค้าอะไรก็ได้ 1 ชิ้นนะ คุณก็สามารถอัพเป็น L1 ได้ทันทีเลยนะจ๊ะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับตำแหน่งแฟนนะคะของ youpik อันเก่านะคะ คือตอนนั้นนะพอคุณเข้ามาเนี่ย คุณใจไม่ได้รับค่าคอมมิชชั่นใช่ปะก็แค่ช็อปอะไรก็ได้นะคะ 1 ชิ้นก็ได้ปรับเป็น L1 แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่น 100% ไปเลยนะคะ ง่ายๆแค่นี้เอง และสำหรับตำแหน่งต่อไปนั่นคือตำแหน่ง Youpiker นะคะอ่ะ Youpiker นะ คือถ้าหากว่าในตำแหน่งอันเก่าอ่ะ Youpiker เนี่ยจะเอาไปเป็น Super Youpiker เนี่ย คุณจำเป็นจะต้องหาเพื่อนที่แบบว่ามาสมัคร แล้วก็ สั่งซื้อสินค้า youpik Choice ให้ครบ 20 คนด้วยกันถูกไหมคะ แต่ถ้าหากว่าณตอนนี้คุณยังทำไม่ถึงใช่ไหมคือคุณเนี่ยก็เท่ากับว่าคุณอยู่ในตำแหน่ง L1 ซึ่งในตำแหน่ง L1 เนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่ไม่ถาวรถูกไหม แต่คุณก็ยังจะได้รับค่าคอมมิชชั่น 140% อยู่ดี แต่ถ้าหากว่าอยากที่จะอัพเป็น L2 เลยนะคะ มันง่ายได้มากๆ นั่นก็คือคุณเนี่ยก็ไปหาเพื่อนนะคะ มาโหลดแอปของคุณภายใต้รหัสของคุณเพียงแค่ 10 คนนะ และก็สร้างชุมชนของคุณคือใน 10 คนเนี้ยเขาก็ไปเชิญชวนเพื่อนชวนใครต่อก็ได้ คือมีสมาชิกในกลุ่มของคุณรวมทั้งหมด 60 คนด้วยกันนะคะ คุณก็จะอัพเป็นเลเวล 2 ได้เลยทันที แต่เดี๋ยวก่อนนะ เรามีระยะเวลาให้ด้วยนะสำหรับ Youpiker เก่านะคะ ที่จะอัพเป็นเลเวล 2 เนี่ย จะต้องทำให้ได้ภายในระยะเวลา 3 เดือนด้วยกันนะคะ ถ้าครบ 3 เดือนแล้วเนี่ย ก็จะอัพเป็นเลเวล 2 ทันที ซึ่งอย่าลืมว่าเลเวล 2 เนี่ย คือเลเวลที่ถาวรแล้วแถมเป็นเลเวลที่ สามารถสร้าง passive income ได้อีกด้วยนะจ๊ะ และตำแหน่งสุดท้ายนะคะนั่นคือ ตอนนี้คุณเป็น Super Youpiker อยู่ใช่ไหม แล้วคุณอยากจะอัพไปเป็น Ultimate นะคะ หรือว่าตำแหน่ง L3 ใน youpik รูปแบบใหม่นะคะสำหรับคนที่เป็น Super Youpiker อยู่ตอนนี้ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าเราทำสิทธิพิเศษมาให้คุณแล้ว นั่นก็คือ เพียงแค่นะคะ คุณเนี่ยไปหาคนในชุมชน ถ้าอันเก่าคุณต้องหาครบ 500 ใช่ปะถึงได้อัพเป็น Ultimate แต่ถ้าภายใน 3 เดือนนี้นะคะ คุณสามารถหาคนในชุมชนได้ครบแค่ 300 คนเท่านั้น คุณก็จะอัพเป็นเลเวล 3 ได้เลยทันทีนะคะทุกคน มันลดลงมาให้อีก 200 เลย แต่ต้องภายในระยะเวลา 3 เดือนนี้เท่านั้นนะ แต่ทีนี้ทุกคนมันก็จะมีคนที่แบบว่าตอนนี้เขาเป็นตำแหน่ง Super Youpiker อยู่ใช่ปะแล้วเขาเนี่ย ตอนนี้เขาอาจจะหาได้ 299 คนแล้วโอเค หาเพิ่มอีกคนเดียวถูกต้องปะก็จะครบ 300 แต่มันก็จะมี Super Youpiker หลาย ๆ คนนะคะ ที่หาได้เกิน 300 ไปแล้ว สมมติ อุ้ยฉันหาได้ 350 คนแล้ว ฉันจะต้องทำยังไงต่อไปสำหรับคนนะคะที่หาได้เกิน 300 คนไปแล้วนะคะ ภายในวันที่ 10 นี้คุณจะได้ปรับตำแหน่งเป็น L3 ทันทีเลยนะจ๊ะ ยินดีด้วยจ้า ซึ่งสิทธิประโยชน์พิเศษของคนที่จะได้เป็น L3 นั่นคือถ้าหากว่าเราสามารถสร้างเพื่อนของเราให้เป็น L3 ชนกันเราจะได้เงินรางวัลถึง 20,000 บาทต่อคนทีเดียว อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Youpiker คนเก่าๆนะ เราก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เขาสร้างสิทธิประโยชน์มาให้เราใช้เวลาถึง 3 เดือนด้วยกันเลยนะทุกคน คิดว่ามันก็ไม่น่าจะยากเกินไปใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้เป็น Youpiker ก็ง่ายได้มากช็อปอะไรก็ได้อย่างเดียวก็เป็นได้แล้วไง ไม่ต้องแบบว่าไปซื้อสินค้า Youpik Choice เก็บเงินอะไรให้วุ่นวายถูกไหมทุกคน คือตอนนี้มันง่ายง่ายแล้วก็ง่ายกว่าเดิมมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้ทุกคนเรานะคะก็แค่ไป raid ดูนะคะ อุ้ยฉันจะเอาอะไรไปขายดี ฉันจะสร้างรายได้ตรงไหนเพิ่มเติมได้อีกนะคะ เพราะรับประกันได้เลยค่ะว่าแอปใหม่มันใช้ไรกว่าเดิมไง แล้วเขาก็ไม่ทอดทิ้งคนเก่าแน่นอนนะจ๊ะทุกคน และสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเป็น Youpiker เพื่อมาหารายได้ด้วยกันไปแบบนี้นะคะ ง่ายดายมากๆนะคะ แค่คุณไปสมัครเปิดแอป youpik นะคะที่ Play Store หรือ App Store ก็ได้นะคะ จากนั้นอย่าลืมนะ ใส่รหัสคำเชิญนี้นะคะ 108845 ถ้าอยากมาอยู่ทีมเดียวกันนะคะทุกคน อ่ะ ก็ใส่รหัสคำเชิญนี้มา แล้วก็อย่าลืมทักมาหากันได้นะคะ ที่ลิงก์ไลน์ใต้รายละเอียดคลิปหรือว่าคำอธิบายคลิปด้านล่างนี้แล้วกันนะคะ ก็ทำหาโอลี่ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะ เดี๋ยวจะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตามกันไว้นะ เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆ มานำเสนอเรื่องราวของ youpik ต่อไปอีก เพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีกหลายๆเรื่องราวเลยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ